สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาพาเพื่อนๆมาดูผักหวานนะคะ ผักหวานในบ้านของเรานะคะ กำลังออกยอด เห็นไหมคะเนี่ย ถึงหน้าที่ผักหวานจะออกแล้วนะคะ นี่พาเพื่อนๆมาชม ยังไม่เก็บค่ะ ยังไม่เก็บ รอให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะ มาชมกันเลยค่ะกำลังใสปิ้ง ยอดแบบนี้ก็กำลังดีกำลังเห็นไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราเสียดายว่ามันยังอ่อนเกินไป เสียดายยังไม่เก็บ เดี๋ยววันไหนเก็บจะพาเพื่อนๆมาเก็บด้วยกันนะคะ เนี่ยต้นมาเราก็หมั่นตัดนะคะ มันเอาใบมันออกนะคะนี่ค่ะ ถึงหน้ามันก็ปีละครั้งนะคะ ผักหวานนี่ปีละครั้งเพื่อนๆจ๋า ดูดูยอดมันนะคะนี่ ว้ายสะออนเลยแหละ มาเห็นสะออนเลยแหละ แต่ก่อนเราจะมีไปเก็บที่โคกนะคะ ตอนนี้ที่โคกไม่มีแล้วค่ะ หายหมดแล้ว ต้นผักหวานไม่มีแล้วค่ะมานี่ต้นที่หนึ่ง พามาชมต้นที่สองนะคะ นี่ต้น ต้นนี้จะออกดอกแล้วนะคะนี่กำลังออกดอกข้างล่างเพื่อนเห็นดอกมันไหมคะนี่ ดอกของเขานะคะ นี่กำลังออกเหมือนกันนี่กำลังออกยอดกำลังแตกเลยนี่แล้วก็ร้อยพอเขาเท่าๆกันนะคะ จะเก็บ เพื่อนๆจะได้ช่วยกันเก็บนะคะ ต้นที่สองแล้วนะคะ ต้นที่สามยังไม่แตกกำลังจะแตกยังไม่แตก ต้นที่สามกับต้นที่สี่แตกทีหลังเพื่อนนะคะ แต่เขาก็ออกดอกนะคะนี่ ดอกก็จะออกตามต้นเขานะคะนี่ตามมันจะเห็นนะคะ เราจะเอามือบังให้เพื่อนๆชมนะคะว่า ดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดอกผักหวาน ต้นที่ห้า ที่จริงเรามีประมาณสิบต้นนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ ต้นเล็กบ้างยังไม่ออกบ้างเราก็ ยังไม่ถ่ายเพื่อนๆชมนะคะ นี่นะคะ เราจะรอให้ยอดขนาดนี้ก่อนถึงจะเก็บนะคะ ก็มีต้นเดียวที่ยอดใหญ่ เราก็เลยรอ กินเองรอได้ค่ะ คนโคราชก็จะแกงใส่กับเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่โคราช มีรสชาติ เปรี้ยวนิดหนึ่ง จะอร่อย นี่โอ้ยอร่อย ของอร่อยเลยนะเนี่ย เนี่ย กำลังงามเพื่อนๆจ๋า อยากโชว์งั้นเถอะ อยากโชว์เพื่อนๆ นี่ต้น หนึ่งสองสามสี่ นี่ต้นที่ห้านะ เพื่อนๆชมอะไรนี่ ต้นนี้ดอกเยอะมาก ดูดอกนะคะ ดอกมันก็ไปแกงอร่อยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะไม่แกงเราจะเก็บไว้ ให้มันเป็นลูกนะคะ ทีนี้ก็จะบอกเพื่อนๆว่าใครอยากได้ลูกมัน เม้นมาเลยนะคะ คอมเมนต์มานะคะ จะแจก คนละสิบลูกนะคะ ลูกสุกๆที่เอาไปทำพันธุ์ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปีที่แล้วเราได้เพาะเพาะแล้วได้ผลนะคะ แต่ปีนี้ที่เหลือจากแจกเพื่อนก็จะเพาะอีกนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ออกแต่ดอกนะคะ ยอดเขาก็มี ตรงนี้ออกดอกยันยอดเลยค่ะนี่ ดอกเยอะมากเลยนี่ ดอกเขาก็แกงอร่อยนะคะ อร่อยจริงๆแหละ อร่อยทั้ง ทั้งยอดทั้งดอกทั้งใบนั่นแหละค่ะ ไหนเพื่อนๆชมว่า อุ้ยดอกเขานี่เยอะมากๆเลย ดอก อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ เม้นมาค่ะ เม้นมา คอมเมนต์มาว่า ให้ที่อยู่มาด้วยนะคะ จะส่งไปให้นะคะ ฟรีค่ะฟรี ต้นที่หก ต้นนี้เพื่อนๆดู โอ้โห ดอกมัน ใครอยากได้ เม็ดของมันนะคะ จองไว้เลยค่ะ แจกให้คนละสิบเม็ดนะคะ สิบลูก ต้นนี้ดก ดอกดกมากเลยเนี่ย ดอกดูสิ ถึงข้างล่างเลยดอกมัน ดอกแช่แยะอย่างว่าเนี่ยดอกว้ายดอกสะออนดอกมันนี่ ดอกก็แกงอร่อยนะคะเพื่อนๆ แต่เราจะเก็บไว้ให้เพื่อนๆใครอยากได้เม็ดเอาไปเพาะนะคะ จะให้คนละสิบเม็ดนะคะเพื่อนๆ ใครอยากได้คอมเมนต์มานะคะ ชื่อที่อยู่เขียนมาให้พร้อม ปีนี้ต้องมีเหลือแน่ แจกแจกแจก ดอกผักหวาน เรามีอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่ออกดอกนะคะ ต้นนี้แสงมาทางทิศตะวันตกไม่มีอะไรบังเห็นชัดนะคะว่ามันออกดอกเนี่ย ยาวมากเลยเดี๋ยวให้ดูดอก เขาจะมีดอกเล็กๆอย่างนี้ค่ะผักหวานนี่ค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ เราจะบังให้ดูเพื่อนจะได้เห็นชัดๆนะ อย่างที่บอกนะคะ ดอกมันก็แกงอร่อยนะคะเพื่อนๆแต่เราจะไม่เอาแกงเพราะว่า เราบอกเพื่อนๆไว้แล้วนะคะว่า ใครอยากจะได้พันธุ์มันนะคะ แจกฟรีค่ะ คนละสิบเม็ดนะคะเพื่อนๆ สิบลูกงั้นเถอะ นี่เรามี ที่ดกๆนะคะสองต้นที่ว่าออกดอก เต็มต้นนะคะ ต้นนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะแทบจะไม่มียอดเลยจะมีแต่ ดอก กับอีกต้นหนึ่งที่ถ่ายแล้วนะคะ อีกสักสองวันค่ะถึงจะมาเก็บนะคะเพื่อนๆ